ครับ ความสวยงามของปราสาทตาพรหมนะครับเสน่ห์ของปราสาทตาพรหมนั้นก็อยู่ที่ ต้นไม้นะครับเป็นปราสาทที่ซ่อนตัว นะครับซ่อนตัวอยู่ ในป่านะครับในป่าเพราะฉะนั้นก่อนที่จะค้นพบนี่ ตัวปราสาทก็ ปกคลุมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่นะครับ นะครับจะเห็นว่า ต้นไม้นะครับรากนะครับอันนี้ก็อายุไม่ทราบว่า กี่ร้อยปี นะครับเนี่ย รากนะครับ รากที่ ปกคลุม นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเที่ยวปราสาทตาพรหมก็ เขาก็จะมาถ่ายรูป เป็นที่ระลึกนะเป็นที่ระลึกกับ รากไม้ต้นไม้ที่แผ่คลุมตัวปราสาท นะครับมีหลายจุด มีหลายจุดครับที่ถ่ายรูปแล้วสวยมาก นะครับ นางอัปสราอยู่รายล้อม อันนี้ก็อีกคณะหนึ่ง นะครับ ที่เห็นนะครับ นะครับต้นไม้
ของนอกใช่ว่าจะดีเสมอไป ของภูมิปัญญาไทย ดังไกลไปถึงเมืองนอก ยาสีฟันสมุนไพรสกัดตราสวัสดี